สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาอัปเดตตู้ปลามังกรนะครับ ก็จากคลิปที่แล้วไปที่ทำไป ก็ผลงานผ่านไปวันเดียวก็เละเลยนะครับ ทั้งต้นไม้ทั้งดินถูกคุ้ยหมด น่าเป็นพวกปลาพื้นตู้นะฮะคุ้ยดินหมดเลย ส่วนตู้ใหม่ที่ผมทำนี่ก็เปลี่ยน layout ใหม่แล้ว ให้เป็นแบบ แนวพื้นทรายแล้วก็มีก้อนหินแบบง่ายๆเลยครับ เป็นสไตล์แบบ คล้ายๆตู้ทะเล เดี๋ยวพาไปชมเลยว่ามีในตู้มีอะไรบ้างนะแล้วก็ใช้งบประมาณอะไรไปเท่าไหร่ นะไปดูเลย นี่ฮะ ก็จะเป็นทรายแม่น้ำธรรมดาฮะก็มีก้อนหิน ทรายนี่ผมใช้ไปประมาณ10 กว่าโลนะโลละ20 บาท ซื้อที่จตุจักร นะครับ ก็ใช้ไปประมาณ200-300ทรายซื้อทรายก็แพงอยู่เหมือนกันนะ ส่วนตู้นี้ผมจะเป็นตู้60 นิ้วนะครับ มีกองข้างเต็มนะไม่ใช่แบบกองมุมแบบข้างเต็มๆเลย มีไฟข้างบน นี่อันนี้ผมก็มีปลามังกรเงินฮะ นี่เป็นปลามังกรเงิน ก็ตัวโตแล้ว ตอนผมซื้อมาก็ซื้อมาตั้งแต่ตัวยังเล็กนะประมาณ 3-4 นิ้วซื้อมาในราคา400 บาท ตอนนี้ก็ตัวใหญ่มากเลย โตเร็วกว่าเพื่อน ต้องขอบอกไว้ก่อนว่า ตู้ปลามังกรฮะปลามังกรจะเลี้ยงรวมกับปลาอื่นได้ก็คือต้องตู้ต้องใหญ่ด้วยนะฮะ ไม่งั้นมันจะกัดกันปลามังกรไล่กิน แล้วก็ ควรจะเลี้ยงตั้งแต่ยังเด็กด้วย เลี้ยงพร้อมกันตั้งแต่ยังเด็ก เพราะมันจะได้คุ้นชินกันตั้งแต่เด็กครับ ปลาส่วนปลาที่ผมเลี้ยงมีอะไรบ้างนี่ก็มีเนี่ย ตัวนี้ก็ อันนี้ไทเกอร์ มีปลาไทเกอร์ แล้วก็ปลา red tail ข้างๆกัน red tail catfish red tail ตัวกินตะกะเนี่ย มันกินเยอะมาก ก็มีไทเกอร์ แล้วก็มีอะไรอีกนี่มีเสือสุมาตรา คือผมอยากเลี้ยงปลาที่เป็นฝูงๆเลยว่ายเป็นฝูงมันสวยดี ก็เลยต้องหาปลาที่มันว่ายน้ำไวๆนะ ก็ตัวเนี้ย เสือสุมาตราเนี่ยว่ายน้ำไวมาก แต่ว่าต้องระวังหน่อยนะเสือสุมาตรานิสัยมันก้าวร้าวเหมือนกัน ถ้าเกิดมันรวมตัวกันเป็นฝูงได้แบบประมาณ 20-30 ตัวแบบครั้งที่แล้วที่ผมปล่อยไป มันถ้ามันรวมฝูงกันได้มันจะซ่ามากมันจะไล่กัด มันไล่กัดปลามังกรได้คิดดูปลามังกรตัวใหญ่เท่าเนี้ย จนผมต้องลดลงมาหน่อยบ้าง เลยได้หายซ่ากันพวกเนี้ยอยู่เป็นกลุ่มแล้วเก่งพวกเนี้ย แล้วเรามีปลาอะไรอีก อันนี้ปลาเสือตอ เห็นไหม เสือตอหนึ่งก็ซื้อมาตั้งแต่ยังเล็กเหมือนกันนะฮะก็ตู้เก่าจะไม่เห็นเสือตอนะ ก็เพราะว่ามันหลบอยู่ในต้นไม้มันชอบหลบพวกตามตอไม้มันเลยชื่อเสือตอ อันนี้เป็นเสือตอลายคู่ แล้วก็ลายใหญ่ด้วยฮะซื้อมาตั้งแต่ยังเด็ก เด็กมากตัวเล็กนิดเดียวซื้อประมาณ200มั้งถ้าจำไม่ผิดทีนี้ก็โตตัวใหญ่แล้ว เนี่ยดูประมาณเท่า3 นิ้ว4 นิ้วมือเนี่ย ไอ้ข้างหลังเสือตอนนี้ก็เป็น ปลาบิเชีย ไบเคอร์ถ้าไม่ผิดนะ ใช่มี2ตัว มองเห็นไหมเนี่ย บีเชียไทเกอร์นี่ มีสีทองกับสีเผือกนะเผือกด้านขวาสีทองคือด้านซ้ายเนี่ย มันนิ่งกันจัง ไอตัวนี้มันจะ ลักษณะที่ดูเห็นมันนะมันหัวปลามันจะคล้ายๆปลาช่อน หัวมันอะ มองไม่เห็นอีกมันอยู่ไกล หัวมันจะคล้ายปลาช่อนและลำตัวจะยาวเหมือนงู เกล็ดมันจะสวยมากเกล็ดไอ้ตรงคีบมันไม่ใช่เกล็ดตรงคีบนะ คีบมันจะสวยมันไม่ว่ายน้ำมันอยู่นิ่งเลย ไม่เป็นไร เขามีซักเกอร์ด้วยมีซักเกอร์2ตัวสีดำ แล้วก็มีซักเกอร์เผือกตัวนึงตัวเล็กนี่ตรงนี้ ดูดหินอยู่ เสือตอไม่ค่อยว่ายน้ำเลยมันเหมือนมันกลัวไฟมันมีแสงไฟข้างบนเนี่ย เดี๋ยวลองปิดไฟหน่อยปิดไฟเสือตอมน่าจะชอบมันจะว่ายน้ำดีขึ้น ส่วนตู้นี้ก็มีไฟ built-in นะครับแล้วก็มีกองข้างๆนี้ ลองปิดไฟก่อน เสือตอมันจะไอ้นี่ไหม มาแล้วเสือตอว่ายน้ำแล้ว พอมืดแล้วมองไม่ค่อยเห็นเลยโฟกัสไม่ค่อยติด โอเคเดี๋ยวผมไปเปิดไฟใหม่ดีกว่า โอเคเปิดไฟแล้วคราวนี้ก็ อันนี้เดี๋ยวจะมาแนะนำตู้หน่อยรีวิวตู้มีอะไรบ้างนะ ตู้ผมก็จะเป็นกองข้าง นะครับ ไม่รู้มองเห็นป่ะเนี่ยมันจะมีช่องตัวดูด2ช่องคือตรงนี้ เนี่ยตรงนี้ตรงด้านล่างที่มันดูดน้ำแล้วก็ข้างบน เป็นซิกซี่เป็นดูดน้ำข้างบนนี่สามารถเปิดปิดได้เห็นตรงนั้นไหม จะมีที่จับแล้วก็ปิดเวลาเราให้อาหารเม็ดอะไรเงี้ยก็ปิดช่องดูดน้ำด้านบน มันก็จะไม่ดูดอาหารเม็ดดูดแค่ด้านล่าง พอดูดเสร็จมันจะมีช่องตรงกลางเนี่ย มันจะดันน้ำขึ้นไปดันน้ำขึ้นไป พอล้นมันก็จะออกตรงนี้ ช่องกรองแรกคือใยแก้ว ใยแก้วก็อีกชั้นหนึ่งก็เป็นอันนี้เป็นไบโอบอลนะก็ช่วยให้น้ำกระจาย มันก็จะได้ทำให้มีออกซิเจนเยอะน้ำกระจายตัว ข้างล่างก็จะเป็น ceramic ring จริงๆควรจะใส่ให้เต็มๆนะเดี๋ยวผมมีแค่นี้ก็ใส่เท่าที่มีเลย ceramic ring ก็จะช่วยให้เป็นที่อยู่ของแบคทีเรียนะ จะได้พวก กัดกินพวกเศษอาหารเนี่ย แล้วน้ำก็จะใส แล้วก็จะมีปั๊มตัวปั๊มดูดขึ้นไป ปั๊มดูดออกมาตรงนี้ ก็มีสายจะเห็นดีจะมีสายออกซิเจนด้วยก็คือสายออกซิเจนต่อเข้าปั๊ม จะได้มีออกซิเจนมีลมออกมาไม่ใช่มีแค่น้ำออกมา ถ้าเกิดไม่ต่อสายออกซิเจนเข้าไปก็จะมีแค่น้ำดูดออกมานะครับไม่มีลมอากาศแบบนี้ออกมาด้วย ออกซิเจนก็จะเพียงพออย่างนี้ อุณหภูมิที่ผมเลี้ยงก็เนี่ยอยู่ประมาณ จากเทอร์โมมิเตอร์ที่มันวัดก็ประมาณ 31-32 องศา แต่พอมือจุ่มไปมันก็เย็นอยู่เหมือนกันนะมันก็ไม่เท่าไหร่ โอเคผมลืมเดี๋ยวผมจะมาสรุปราคาให้ใหม่เลยดีกว่า ก็ ราคาตู้กับขาตั้งตู้กันนะ ก็รวมกันก็ประมาณ 5,000 นะครับ ก็คือที่หมายถึงที่ตู้ขาตั้งนี้เขาแถมตัวปั๊มมาด้วยนะตัวปั๊มแล้วก็ใยแก้วไบโอบอล นะฮะ ส่วนเซรามิกลิงนี่ซื้อแยกนะประมาณถุงละประมาณ60 บาทมั้งจำไม่ผิดมี2ถุงเนี่ย ประมาณเนี่ยประมาณครึ่งโลมั้ง แล้วก็ มีอะไรอีกเอาปลาบ้าง อ๋อเอาอุปกรณ์ก่อนทรายก็ซื้อมาโลละ20ครับใช้ประมาณ15โลแล้วกัน ประมาณนั้นนะ15โล ส่วนหิน นี่เขาบอกว่าถูกมากนะโลละ10 บาทนะครับซื้อมา10โลก็100 บาท เนี่ยทั้งหมดเนี่ยหนักมากนะแต่แค่100เดียว แล้วก็ต่อไปมีอะไรปลามังกรก็ซื้อมาตั้งแต่เด็ก ทุกปลานี่ผมซื้อมาตั้งแต่เล็กหมดเลยตั้งแต่เด็กนะฮะ ก็ ซื้อมา400นะปลามังกร Red Tail Catfish นั้นซื้อมารู้สึกจะตัวละ80 บาท แล้วก็อะไรอีก อันนี้บิเชีย ไบเคอร์ ซื้อมาเป็นคู่ฮะคู่ละ150 บาท ส่วนเสือตอซื้อมาตอนยังเด็กเหมือนกันก็200ตัว200 บาท นี่ไทเกอร์รู้สึกถ้าจำไม่ผิดก็ประมาณ120ถึง150นี่แหละ ไทเกอร์ส่วนปลา ซักเกอร์ ซื้อมาตัวละ20 บาท นะครับ ส่วนตัวเล็กอันนี้สีเผือกนี่ตัวละ10 บาท แล้วก็ปลาเสือสุมาตรานี้จะเป็นซื้อมาเป็นถุงใหญ่นะครับ ประมาณ 20-30 ตัว ซื้อมาถุงละประมาณ 200-300 จำไม่ค่อยได้เหมือนกัน ก็หมดแล้วนะ เดี๋ยวจะรวมราคาไว้ให้นะครับว่าทั้งหมดเท่าไหร่ คลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้นะครับถ้ามีข้ออะไรแนะนำผมได้ว่าผมก็มือใหม่เหมือนกันนะครับเลี้ยงปลาเลี้ยงอะไรพวกนี้ ก็มีอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ไปแล้วครับวันนี้สวัสดีครับ